สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรถไฟฟ้าอีกหนึ่งค่ายนะครับกับรถ JAECOO J5 นะครับรถรุ่นนี้มาอัปเกรดในส่วนของระบบเสียงนะครับใช้เป็น ALPINE ทั้งเซตนะครับเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นใหม่ของ ALPINE เลยก็ว่าได้นะครับคู่หน้าคู่หลังเนี่ยจะเป็น ALPINE รุ่น S2 นะครับเป็นลำโพงที่ตอบสนองย่านความถี่ที่เป็นแบบ High Res Audio นะครับตัวนี้เนี่ยปรับจูนผ่าน DSP Alpine M60 ตัวนี้นี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตู้ซับมาใหม่ล่าสุด เป็นตู้ซับขนาด 10 นิ้ว อันนี้จะวางอยู่ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ซ่อนทั้งหมดจะมองไม่เห็นในส่วนของตัวตู้นะครับ แล้วก็มีงาน damp เพิ่มเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมงานติดตั้งของรถคันนี้ดีกว่าครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูในส่วนของตัวลำโพงเดิมโรงงานและลำโพงใหม่ที่เราติดตั้งนะครับ สังเกตดูนะฮะอันนี้คือลำโพงเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะแม่เหล็กจะนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็สังเกตขอบนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยทำจากโฟมใช้คล้ายกับลำโพงของตัวเบนซ์เนี่ยจะมีอายุการใช้งาน ถ้าอยู่ในเมืองร้อนอย่างประเทศเราเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันจะไม่นานนะครับ เดี๋ยวขอบมันจะเปื่อยนะครับ อันนี้ได้เปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้ว มาดูในส่วนของตัวลำโพงที่เราติดตั้งเป็นลำโพง ALPINE นะครับตัวนี้สังเกตดูขอบเป็นขอบยางนะครับ อันนี้ทนแน่นอนใช้กันยาวๆนะฮะ ออกแบบมากับเมืองร้อนอย่างเราได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่น S2 แม่เหล็กใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น High Res นะครับ จะมาพร้อมกับ tweeter เพราะคู่หน้าเป็นแยกชิ้นนะครับ สังเกตดูขนาดลำโพงเท่ากัน ใส่เข้าบล็อกเดิมเลย เดี๋ยวทำ spacer นะครับ ยึดเข้าตัวรถได้เลย ในส่วนของตัวคู่หลังเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าหน้าตาของตัวลำโพงจะไม่เหมือนกัน วัสดุ นี่ฮะเป็นโฟมเหมือนกันนะฮะ พวกนี้อายุการใช้งานมีแน่นอนนะครับแม่เหล็กนิดเดียวนะฮะ คู่หลังคันนี้ใช้เป็นแกนร่วม ALPINE นี่แกนร่วมก็จะมี tweeter อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ วัสดุเป็นขอบยางเหมือนกัน ตัวนี้เป็นรุ่น Hi-Res เหมือนกัน เสียงดีแน่นอน แต่ว่าจะเสียงดีแค่ไหน เดี๋ยวตามผมไปชมงานติดตั้งกันต่อดีกว่าครับ
Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. There ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long. Anytime he goes away. Ain't no Sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. There ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long. Anytime he goes away.
เป็นไงครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นชุดสุดคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งชุดของแบรนด์ Alpine นะครับกับงบประมาณเพียง 35,900 บาทนะครับได้ลำโพงหน้าหลังรุ่น Hi-Res มี DSP มีซับตู้ขนาด 10 นิ้วที่ให้เบสลึกๆนะครับและเป็นตู้เปิดด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากติดตั้งชุด Alpine แบบนี้ในรถของคุณนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ
ไม่เคยต้องกลัวจะเหงา
สวัสดีครับ
มีแค่เรากับเพลงโปรด Happiness on road.